เมื่อกลัว narugoat มากูจะได้ที่หนึ่งเพราะกูจะเป็นโคคังเยคนต่อไป
7 damage เนี่ยเลือดมีตั้งกี่ร้อย
เอ้ยมันเข้าไปในบ้านเย้ย
กูใจเย็นใจเย็นเย็นเข้าในบ้านนะกู
นี่แน่ ไอ้แบ็คไอ้แบ็คไอ้สัสหนีไปไหน
อุ้ยจะตาย
หนีไปไหน จะหนีไปไหน
จะตายจะตาย
โอ้ยเหี้ยติดหิน มันจะมาแย่งตำแหน่งของคังเยกู
ไอ้มีคนตัวทอง มีคนตัวทอง
ไอโอไม่สาด กูสาดแกล้งตาย ไอเชี่ย
กูเป็นคนตัวทอง
มีคนตัวทอง
นี่หายท้องแล้วหายท้องแล้วหายท้องแล้วลุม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 
ตกเนี่ย ยังไงวะ
โอมจะหนีไปไหน จะหนีไปไหน
<laughs> เออ
เมื่อกี้เราสามคนใช่ไหมที่มันอยู่ข้างล่างอ่ะ
เออใช่ฆ่ากันเองสามคน
กูได้เป็นโฮไคแล้ว
เฮ้ยกูติดท็อปสอง
โอ้ที่ห้า